ตายแล้ว สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะคะสำบายดีกันบ่น้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลสวัสดี พี่น้องทั้งฝั่งไทยเอ่อทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ หรือต่างประเทศนะคะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้น้องกวางมาเป็นสิฮ้องว่าจั่งใดดี ปอบอ้วนมาแล้วพี่น้องนะคะ สวรรค์บนดินคือการได้กินของเด็กอ้วน มักกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ หรือกดกระดิ่งนะคะ สิบ่ได้พลาดการการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้องกวาง มื้อนี้น้องกวาง จุเนื้อสดๆจ้ะพี่น้องจ๋า อ่า เขาฮ้องหยังนะ คันแทนาบ่หรือสามสิบกีบ แล้วก็เนื้อวัวสดๆเลยนะพี่น้องจ๋านะคะ <laughs> เฮ็ดไปนะคะน้องกวางก็ได้นะคะ มาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลนะคะ ขออภัยคนที่บ่กินดิบและคนที่บ่กินเนื้อนะคะ ออกตัวไว้ก่อนเนาะพี่น้องจ๋านะคะ มามากินข้าวนำน้องกวางนะคะ ผักก็มีต้นหอม ผักกาดขาว ผักกาด แล้วก็มะระนะคะ โอ้ยได้หลายอย่างอยู่พี่น้องจ๋านะคะ อืม มะเขือไปไสก็บ่รู้นะคะ มามามาพี่น้องทางไกลทางไกล มาเด้อนะคะ สู่คู่สู่คนนะคะ มากดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ฝากกวางลูกอีสาน channel หน่อยเด้อในเด้อพี่น้องนะคะ มาเลยมาเลยนะคะ เอาคันแท่หน้าเดือก่อนหมู่จักคันแท่หน้าหรืออิหยังฮ้องหยังก็บ่รู้นะคะ อืม ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ยั่วๆจ้า อื้อหือ มาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลพี่น้องจ๋ามามา เผ็ดอ่ะ อืม เจ่วขมๆแล้วจ้ะพี่น้อง มาพี่น้องบ่บอกว่ามันหยังอยู่ในแก้ว ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว อืม ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนอีกดี อันนี้หยาบหยาบนะพี่น้อง มีผักไปด้วยนะ อุ้ยตายแล้ว อื้อหือพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งร้อน อืม ชนแก้วพี่น้อง เผ็ด มาเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่นะจ๊ะ กินข้าวกินน้ำมากินกับน้องกวาง ทั้งเผ็ดทั้งขมทั้งฮ้อนพี่น้อง อากาศนี่ฮ้อน อันนี้ อันนี้อยากเหนียวพี่น้อง อืม เข้มข้นเข้มข้นพี่น้อง อืม อันนี้มันยากหยาบนะจ๊ะพี่น้อง เผ็ดจนลมออกหู โอ้เผ็ดพี่น้อง อืม เผ็ดผักกาดสวยนี่พร้อมพี่น้องเนี่ย ผักกาดหินเขาวาง